เอาเลยไหมครับ อ่ะวันนี้หนุ่มเจมส์บอยเป็นยังไงบ้างครับมาร่วมเปิดเฟสใหม่ของที่นี่ครับใจกลางเมืองเลยครับสำหรับพวกเราครับ
ครับผมก็พูดตรงเลยก็เป็นโครงการที่แบบสวยแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยครับผมมีอ่าทางออกได้หลายทางมีแบบ จุดทำกิจกรรมมากมายครับแล้วก็แต่ละคนก็จะมี activity ของตัวเองที่แบบเข้าคอนโดนี้ได้ดีมากเลย
เมื่อกี้ได้มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไปเดินสำรวจกันมาแล้วใช่ไหมครับชอบมุมไหนเป็นพิเศษไหม
ครับผม ได้นะครับ
ชอบมุมไหนเป็นพิเศษไหมของตัว
ของผมอะผมชอบจริงๆผมชอบเอ่อ facility ที่นี่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันมี facility หลายๆอย่างที่แบบว่าเราสามารถทำกิจกรรมได้ทำคนเดียวก็ได้หรือว่าชวนเพื่อนๆมาทำด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบเป็นบรรยากาศห้องครับมีความ roomy แล้วก็มีความแบบ Gen Z อะไรรู้สึกว่าเออมันเป็นห้องที่น่าอยู่
สำหรับเราเป็นแบบเขาเรียกว่าวัยรุ่นยุคใหม่อะมีมุมพิเศษหรืออะไรที่แบบใช้ชีวิตเป็นประจำวันไหมครับถ้าเกิดสมมติว่าได้ได้มาเขาเรียกว่ามาอยู่จริงๆหรืออะไร
อืม
อย่างเช่นห้องนอนห้องนั่งเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่ใช้เป็นประจำ
ครับความจริงผมผมเป็นคนแบบติดห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยแบบนั่งดูทีวีแบบเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยแล้วก็ความจริงผมแบบชอบฟิตเนสอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าพอที่นี่ประกาศว่าแบบมันมีฟิตเนสกับสระว่ายน้ำตรงกลางก็รู้สึกว่า
ครับ ครับ
น่าจะสนุกดีที่แบบได้แบบ เดินเล่นฟิตเนสแล้วก็มีแบบผู้คนเยอะแยะเลยอะไรเงี้ยก็ไม่เหงา
ครับผมจริงๆผมให้ความสำคัญกับเรื่องนอนเป็นหลักนะแล้วก็เรื่องการแต่งตัวด้วยครับอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆมุมที่ชอบจะเป็น walk in closet ครับกับห้องนอนที่มันติดกันเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออมีพื้นที่ในการแบบว่าได้ใช้ชีวิตได้การแบบได้ใช้เออมีที่วางเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของผมดี
ผมคงจะเป็นห้องครัวครับรู้สึกว่าเออห้องครัวมันมีแบบประตูปิดกั้นเลยรู้สึกว่าเออมันสามารถที่จะกันกลิ่นได้ดีเพราะว่าผมเป็นเป็นคนชอบทำอาหารรวมถึง พวกส่วนกลางก็จะเป็นเหมือนห้อง live studio อะไรเงี้ยสามารถแบบทำคอนเทนต์ได้
ครับวันนี้มาร่วมสร้างสีสันด้วยการแบบว่าร้องเพลงด้วยเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกมันสนุกสนานขนาดไหนหรือว่าขนเพลงอะไรมาให้เหมาะกับงานนี้ด้วย
ครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าขอบคุณทางโฟมมากๆนะที่ที่เรียนเชิญพวกเรามาร้องเพลงวันนี้ก็เป็นเกียรติมากแล้วก็เป็นเหมือนเอ่อตัวแทนของคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าขอบคุณมากแล้วก็วันนี้ขนเพลงมาทั้งหมดสี่เพลงเลยนะมาโชว์ที่นี่ก็มีเพลงอะไรบ้างครับ
แล้วก็มีวันนี้ปีหน้าครับผม
ครับ
แล้วก็มี
ไหนบ้างครับ
พีเจครับ
ครับแล้วก็มีเพลงติดแอกครับเป็นเพลงใหม่นะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เพลงเลิกกักตัวละก่อนครับ
ครับก่อนจะฝากเพลงใหม่ฝากถึงโครงการดีๆแบบนี้เผื่อใครที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยหรือคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากหาที่อยู่อาศัยใหม่อะไรเงี้ยช่วยให้นิวก็ได้ครับเป็นตัวแทนฝากก็ได้ครับ
ครับก็ฝากโครงการโคบด้วยนะครับก็จริงๆเป็นเป็นโครงการที่ผมรู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนรวมถึงคนรุ่นใหม่และคนทุกรุ่นเลยนะครับทุกเจนแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นสถานที่หรือทำเลที่ดีมากมีทั้งของกินแล้วก็สามารถนั่งรถไฟฟ้าเข้าเมืองได้ง่ายๆเลยแล้วก็เป็นแบบอยู่ท่ามกลางใจกลางเมืองมีแบบ facility ต่างๆให้ให้ใช้แน่นอนครับสามารถอยู่ที่นี่ครบจบในในโครงการเดียวแน่นอนครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ
ไปมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับเผื่อเขาที่ชอบกิจกรรมในการออกกำลังกายก็มีครบเหมือนกัน
ครับก็สำหรับโคบลาดพร้าวสุทธิสารนะครับผมก็อย่างที่นิวว่าไปก็คือมีจุดทำกิจกรรมมากมาย แล้วก็มีหลายขนาดห้องให้เลือกนะครับสำหรับแบบแต่ละคนว่าแบบจะมาอยู่คนเดียวหรือมาอยู่ครอบครัวหรือเพื่อนก็ได้ครับผมก็รู้สึกว่าโครงการนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย แล้วก็เป็นโครงการที่น่าอยู่มากๆครับผมเดินทางง่าย แล้วก็การรถไฟฟ้าทั้งสายสีน้ำเงินแล้วก็สายสีแดงครับผม
แถมราคาน่ารักด้วยนะ
ใช่
ราคากับทำเลถือว่าดีมากครับผมว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่เลยนะ
อ่า
ครับวันนี้แก๊ง GELBOYS เห็นว่าเมื่อกี้มาเสิร์ฟเพลงใหม่เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกได้ร้องเพลงใหม่แล้วมันตื่นเต้นขนาดไหนปล่อยไปแล้วกระแสเป็นยังไงบ้าง
ฮะก็จริงๆก็กระแสก็ดีครับทุกคนทุกคนให้การตอบรับในการ comeback ครั้งนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่เราก็ดีใจเหมือนกันที่เหมือนกับว่างานเราที่เราตั้งใจทำเนี่ยทุกคนแบบ ดีใจเออ enjoy กับมันเลยแล้วก็ให้การตอบรับที่ดี
ทำไมทำไม เอออ๋อไม่ท่าใช่
ติดติดแอกติดแอกติดแอกอยู่
ครับผม
สำหรับเพลงใหม่เพลงนี้ที่พวกเรามีส่วนร่วมหรือใครมีส่วนช่วยอะไรเป็นพิเศษไหมครับกับเพลงนี้
ก็จริงๆแล้วก็มันชื่อเพลงติดแอคใช่ไหมครับก็จริงๆจะดึงความติดแอคของ คุณพีเจมาบ้างคุณ
<laughs>
ไปมาบ้างของผมเองมาบ้างในการแต่งเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเป็นเป็น
อ่า
combination ที่รู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจกับมันได้ได้ง่ายกับเพลงนี้
นี่คุณรับเองเนี่ย
ผมแรปเองครับแต่งเองบ้าง
แล้วเป็นยังไงบ้างครับแต่ละเอง
ก็
แฟนๆฟังกันโอเคเข้าใจใช่ไหม
เขาเข้าใจอะก็มีก็ก็แค่รู้สึกว่าแต่งไปมั่วๆตามสไตล์อะไรอย่างเงี้ยก็แค่ตามความรู้สึกที่ที่รู้สึกณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ส่งทีมพูฟก็ได้ก็โอเคได้ขึ้นมาเป็นเพลง
ถือว่าใส่ตัวตนของพวกเราไปด้วยไหมครับเพราะว่าในสไตล์วัยรุ่นที่มันต้องติดต้องติดแอในแบบเขาเรียกว่า gen gen Y Gen Z
Gen Z อะ จริงๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าจริงๆตัวผมจริงเป็นคนเรียบร้อย
เฮ้ย
ผ้าพับไว้
อ๋อโอเค
ไม่ค่อยติดแอคเท่าไหร่
อืม
<laughs> ล้อเล่น
พี่ปีแล้วครับกระแสตอบรับเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับมันมีมันเกินคาดกับสิ่งที่เราคิดไว้ไหม
เพลงติดแอคของพี่นิวใช่ไหม
ใช่
จริงๆชอบครับผมร้องกับพี่ไปวนกันอยู่สองคนอะไรเงี้ยตอนตั้งแต่ก่อนเพลงปล่อยตั้งแต่ตอนเราไปถ่ายทำรายการจิวตี้ก็ร้องตลอดแบบพี่นิวเปิด
เออ
demo ให้ฟังนะ
อืม
รู้สึก
ซิกแพคของฉันเนี่ยเชียวปาง
ฉันเนี่ยเชียวปาง มันติดหูมากรู้สึกว่าเออ รวมถึงท่าด้วยรู้สึกว่ามันเป็นแบบ อะไรใหม่ๆที่ได้เห็นตัวตนจากพี่นิวอะไรเงี้ย
อันนี้พอเราเสิร์ฟเพลงติดแอดมานี่มันคือเขาเรียกว่าไงนะมันจะเป็นการต่อยอดสำหรับภาคสองของซีรีส์เราหรือเปล่าครับมันเกี่ยวด้วยไหม
ก็จริงๆผมรู้สึกว่า เออเรียกว่าเหมือนเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ทำให้พวกเรา จริงๆพวกเราก็รู้สึกว่า develop มาจากซีซั่นแรกเลยใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมีความเป็นศิลปินในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะมีเพลงให้ที่แบบเหมาะกับตัวตนของตัวเองเนี่ยซึ่งเกี่ยวกับภาคสองไหมก็ ไม่บอกเดี๋ยวรอติดตาม
แต่ว่าซีซั่นสองก็คือยังไงก็เราก็ได้เห็นแน่ๆใช่ไหมครับหรือยังไง
หมายถึงว่าได้เห็นซีรีส์ใช่ไหมครับโอ้ได้เห็นแน่ๆไม่ต้องห่วงทุกคน
ใช่ใช่ อันนี้คือถ่ายทำไปเริ่มถ่ายทำแล้วหรือยังครับหรือว่าตอนนี้ก็คือโฟกัสเรื่องเพลงเป็นเป็นหลักกันก่อน
ครับตอนนี้ความจริงซีซั่นสองอยู่ในระหว่างช่วงแบบ pre-production กำลังเตรียมการอยู่อะไรเงี้ยผมก็
อ่า
ก็ ภายในปีนี้น่าจะถ่ายแน่นอนครับผมแล้วก็น่าจะ on ภายในปีนี้ครับ
แต่ว่ายังไงก็จะมีเขาเรียกว่าอยู่กันครบแน่นอนใช่ไหมครับ
อ๋อครบยังรักกันดีครับยังรักกันดีครับรักกันสุดๆเลยครับทุกวันนี้เพราะว่าถ่ายรายการด้วยกันอะไรเงี้ยไปนอนแบบ
ครับครับ ครับ
ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันแบบเจอกันบ่อยมาก
อยู่บ้านเดียวกันแล้ว
แทบจะอยู่บ้านเดียวแล้ว
แต่ก็จะได้เห็นพัฒนาการในการที่โตขึ้น
คิดว่าครับผมว่าจริงๆแล้วคุณพุ่มกับบอสกุโนเนี่ยเขาก็ไม่ชอบอะไรเดิมๆเขาชอบอะไรที่มันแบบวู้ว้าวจัดจ้านใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ฝากคนติดตาม
ใช่
อะไรใหม่ๆนี่คือนอกจากเล็บเจลแล้วจะมีอะไรใหม่ๆที่มันเป็นนำเทรนด์นำแฟชั่นไหม
นะครับ
อันนี้หรือว่าต้องรอดูเซอร์ไพรส์
คิดว่าไม่ไม่น่าพลาด
เออ
แต่ว่าคืออะไรก็ต้องรอดูเซอร์ไพรส์
เราก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่แล้วก็
ไม่รู้ อาจจะเป็นแบบฟันเจลมาอะไรผมก็ไม่รู้
เอ้ยปันทองปันทองอะไรอย่างเงี้ย
ฟันทองฟันทอง
พี่ไปอาจจะสัก
เอ้ย
ใช่
พี่เจอาจจะต่อผม
เป็นปลาเออ
เอ้ย
เออเราเล่น
ขนาดนั้นเลยเหรอเออแล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับกับ fan meeting เห็นว่าจะมีการแบบว่าได้พบปะแฟนๆหลายที่อะไรเงี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีมีแบบจะไปพบปะแฟนๆที่ไหนบ้าง
ความจริงเราเอ่อ เวลาทำงานอีเวนต์เราก็อยากเจอแฟนๆอยู่แล้วครับแล้วก็ความจริงแฟนล่าสุดที่เพิ่งจัดไปก็รู้สึกดีมากๆที่ได้เจอแฟนๆหลายคนแล้วก็
อืม ครับ
มันเหมือนเป็นกำลังใจพวกเราในการทำงานมากๆเพราะว่าเราก็ต้องเตรียมตัวต่อ ซีซั่นสองแล้วก็มีรายการเจลตี้อีกก็รู้สึกว่า fulfill แล้วก็มีกำลังใจทำงานขึ้นเยอะเลยครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าต่างคนก็ได้แยกย้ายไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยไหม
ไม่ได้แยกย้ายนะอยู่ด้วยกัน
ไม่เอออยู่ด้วยกันฮะ
อยู่ด้วยกันตลอดเลยเหรอ
อยู่ด้วยกันสนิทกันกว่าเดิมเยอะเลยครับเพราะว่าเหมือนไปถ่ายต่างจังหวัดทีนึงมันก็ต้องไปนอนค้างคืนหรือว่าใช้เวลาด้วยกันทั้งวันเลยรู้สึกว่า เออมันมันมันสนิทกว่าเดิมเยอะเลยครับแบบได้ใช้ชีวิตด้วยกันเลย
แยกย้ายคือนอน
อืม
เอาแยกย้ายคือนอน
แค่นอน
ไม่ได้แยกเลยครับนอนห้องเดียว
ใช่ไหม
ก็นอนด้วยกันอยู่ดี
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่ง spoil ดิ
อ๋อลืมลืม
คุณอย่าเพิ่ง spoil
แต่ช่วงนี้เหมือนประมาณว่าด้วยความที่หลายๆคนว่าศิลปินพวกเรากำลังฮอตอยู่อะไรเงี้ยมีแฟนคงแฟนคลับอะไรเงี้ยคุกคงคุกคามเราเจอบ้างไหมครับ สำหรับแก๊งพวกเราอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่ะเจลเจลบีน่ารักครับผม
เจอบีน่ารักใช่ผมว่าจริงๆแล้วแฟนคลับของพวกผมนะเขาก็รู้สึกว่าเออเขา
เจลบีน่ารัก
support พวกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่เคยเจออย่างนั้นนะ
อืมยังไม่เคยเจอ
ไม่เคย
เออแล้วก็รู้สึกว่าเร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 าคุยกันเหมือนเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนแบบแฟนแบบปกติแล้วก็แบบส่งมอบ
ใช่
energy ดีๆให้กันเนี่ยผมยังไม่เคยเจอที่คุกคามเลย
เจบีเขามีความมีข้อตกลงหรือมีความแบบเป็นกันเองหรือให้พื้นที่ส่วนตัวพวกเราเยอะขนาดไหน
อ่าผมผมว่าเขาเขา support แล้วก็ดูแลพวกเรา
อืม
ใช่
อยู่แล้วอะฮะผมก็ไม่ไม่คิดว่า จะมีนะครับอะไรพวกนั้นส่วนใหญ่ผมก็เจอแล้วก็เขาน่ารักทุกคนแล้ว
อืม
ใช่
ก็
แต่พวกเราก็ไม่เคยเจออะไรเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ ไม่เจอดีกว่าเลือกที่จะไม่เจอดีกว่า
ไม่เคย อาอาจจะเป็นเจลบีอาจจะต้องกลัวพวกเราแทน
ใช่ครับเราอาจจะคุกคามเขามากกว่า
อ๋อ
เราเล่นเราเล่น
เข้าถึงไงเข้าถึงแฟนคลับง่ายๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าฐานแฟนคลับมันมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยไหมครับสำหรับพวกเราเพราะว่าผลงานก็มีปล่อยมาเรื่อย
เขาถึงง่ายใช่ ก็จริงๆก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจริงๆก็มีแฟนๆกลุ่มที่จะติดตามมาตั้งแต่ซีรีส์อะไรเงี้ยหรือว่าจริงๆเรามีเพลงแล้วก็ได้ไปออกอีเวนต์ได้เจอแบบแฟนคลับหรือว่าแบบว่าเอ่อ
ๆครับ
festival อื่นๆอะไรเงี้ยก็ได้แบบเจอคนอื่นด้วยอะไรก็เพิ่มมากๆขึ้น
ก็จะมีโอกาสได้ไปพบกับแฟนๆ international fan นะครับ inter fan อะไรเงี้ยมีไหมครับมีแผนไหม
จริงๆ มีไหมครับคุณพีเจ
เออจริงๆก็ อืม
ก็ก็อยากมีแต่ว่าก็ต้องรอดูครับผม
อยากมีอยากมีอยากมี
แสดงว่ามีแล้วแต่ว่าอุบไว้ก่อนหรือเปล่าไม่รู้
ก็ต้องรอดู
ก็ต้องรอดู
ต้องรอดูครับ
เออ
อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาไปเราอยู่ด้วยกันมากี่เท่าไหร่แล้วนานแค่ไหนแล้ว
ปีกว่า
อ่า
ปีกว่าจริงๆอุ้ยสองแล้วเนาะ
แต่ว่าเราถ่าย
ปีแล้ว
สองปีแล้วตั้งแต่ก่อนสองปี
ทำมานะก่อนใช่ไหม สองปี
อยากบอกอะไรพวกเขาหน่อยไหมว่าเฮ้ยคุณติดตามกันมาขอบคุณอะไร
เจลบีขอบคุณมากครับ
<laughs> แค่นั้นเองเหรอ
GELBOYS และเจลบีครับ
เจอเจอปีแล้ว
ไม่ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยสิอะไรอย่างเงี้ย
love love ครับ อ๋อครับ อ่ะ
ก็ก็สนับสนุนอยู่แล้วสนับสนุน
อืม
เออ
อยู่แล้วแน่นอนแล้วก็อยากให้อยู่กับพวกเราเป็นนานๆอะไรเงี้ยพวกเราก็รู้สึกว่าจะพัฒนาตนแล้วก็ผลิต
เรื่อย
พัฒนาตน
พัฒนาตน
นี่เรียนเรียน
เรียน
อะไรที่
ๆเออ
ประมวล
ดูจริงจังกูติดเลย
ดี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 
อ่ะ
มามาต่อ
ก็
เอ้ย
พวกเราจะพัฒนาตนแล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะ
พัฒนาตัว
เอ้ยโห
แล้วก็ เดินทางสายกลางด้วย
เออ
ไม่ทำอะไรไม่ดี
ครับผม
เออแล้วก็เป็นตัวอย่างของสังคมด้วยนะครับผมก็ฝาก
ส่วนเด็กรุ่นใหม่ส่วนใครที่ยังไม่ติดตามก็มาติดตามพวกเราได้เนาะ
เอ็นดู อ่า
น้องๆก็ติดตามพี่ๆได้นะครับ
ได้
นะครับ
<laughs>
ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ตอนนี้ไปงานไม่อยากคิว